ตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกธันวาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับสนใจติดต่อโฆษณาพูดคุยกันได้นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ไปทักทายกันนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกธันวาคม เลขห้าตัวตรงออกห้าศูนย์ห้าห้าสาม ห้าศูนย์ห้าห้าสาม เลขสามตัวบนออกห้าห้าสาม ห้าห้าสาม เลขสองตัวบนออกห้าสาม ห้าสามเลขสองตัวล่างออกแปดเก้า แปดเก้า แปดเก้าครับ